ปาลิไหมไทยชุดผ้าไหมสวัสดีค่ะ วันนี้เพชรจะพาพี่ๆมาชมลายไหมมัดหมี่โบราณ ซึ่งลายไหมมัดหมี่มักจะเป็นลายที่มาจากธรรมชาติ ขนบธรรมเนียมประเพณี และความเชื่อสำหรับพี่ๆที่ชอบลายไหมมัดหมี่อาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้ว แต่บางลายอาจจะยังไม่รู้จักชื่อใช่ไหมคะ วันนี้เพชรได้รวบรวมมา 20 ลายด้วยกัน มีลายอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ
ลายที่ 1 ลายสร้อยดอกหมาก บางท้องถิ่นก็เรียกลายเกล็ดปลา หรือบ้างก็เรียกลายโคมเก้า เกิดจากการนำเอาลายโคมห้ามามัดซ้อนกับลายโคมเก้า เป็นลายที่มีขนาดเล็กและละเอียดมาก ต้องใช้ฟิล์มใหญ่ถึงจะเก็บลายได้หมด ผ้าลายนี้มักหนาและมีน้ำหนัก เป็นลายเอกลักษณ์ประจำจังหวัดมหาสารคามด้วยค่ะ ลายที่ 2 ชื่อลายพานบายศรี หรือบางที่เรียกลายขันหมากเบง เป็นการออกแบบลายจากพานบายศรีเล็กค่ะ ลายที่ 3 ลายขอพระเทพ คือลายที่สมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้า เจ้ากรมสมเด็จพระเทพ ได้พระราชทานให้กลุ่มแม่บ้านไว้ทอ ไว้ใช้เป็นแบบลายไหมมัดหมี่ค่ะ ลายที่ 4 คือลายแมงมุม ด้วยลักษณะลายจะคล้ายตัวแมงมุมนั่นเองค่ะ ลายที่ 5 ชื่อลายตะขอดอกแก้ว ลักษณะก็คือจะมีตะขอล้อมลายหมีลายดอกแก้วค่ะ 6 ชื่อลายจี้ทับทรวง จะมีรายละเอียดที่คล้ายกับเครื่องประดับค่ะ 7 ชื่อลายพอพาน ลักษณะของลายก็จะคล้ายตัวพอพานนั่นเองค่ะ 8 ลายนี้ชื่อลายประตูวังค่ะ ลายที่ 9 ชื่อลายเรือหงส์ไทย ลักษณะก็จะคล้ายเรือหงส์นั่นเองค่ะ ลายที่ 10 ชื่อลายหมีลายขอเครือ 11 ลายนาคน้อย 12 ลายต้นสน ลายต้นสนนี้จะมีหลายขนาดนะคะ จะมีทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลางและขนาดใหญ่ อย่างผืนนี้จะเป็นลายต้นสนขนาดกลางค่ะ ลายที่ 13 ชื่อลายหมากจับ หมากจับนี่คือดอกหญ้าชนิดหนึ่งที่มักติดกับขากางเกงเวลาเดินผ่านค่ะ ลายที่ 14 ชื่อลายโคมห้า ลายที่ 15 ชื่อลายโคมเจ็ด ลายที่ 16 ชื่อลายใบพัด ลายที่ 17 ลายขั้นขอนารี ลายนี้เป็นลายประจำจังหวัดชัยภูมิด้วยนะคะ ลายที่ 18 ชื่อลายบันไดสวรรค์ สังเกตจากตรงหยักๆ ลายนี้จะคล้ายๆลายจั่ว ลายบันไดสวรรค์จะลักษณะคล้ายๆลายจั่วนะคะ วิธีสังเกตก็คือ จะเป็นลักษณะหยักๆคล้ายบันไดค่ะ ลายที่ 19 ชื่อลายเครือผักแว่น ลักษณะก็จะเป็นเส้นเครือดอกลักษณะคล้ายใบผักแว่นค่ะ ลายที่ 20 ลายสุดท้าย ลายนี้ชื่อลายดอกแก้วค่ะ ลายดอกแก้วจัดว่าเป็นลายที่ขายดีมากลายหนึ่งเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ หากพี่ๆดูคลิปแล้วชอบหรือไม่ชอบช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ อยากให้ไพทำคลิปเกี่ยวกับผ้าไหมเรื่องอะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ พี่ๆที่สนใจสั่งซื้อผ้าไหม ทางร้านมีผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมสีพื้น ผ้าไหมทอยกดอก ผ้าไหมมัดหมี่ และผ้าไหมพิมพ์ลาย จำหน่ายในช่องทางออนไลน์ทางหน้าร้าน Shopee ทางเพจ และไลน์เดี๋ยวไพจะแนบลิงก์ทั้ง 3 ช่องทาง ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ